ฝนตกแบบแห้งเลยพี่น้อง เทจากจาก แต่ว่ามันตกรอบดึกเด้อบัดทีนี้ หนังจนจบเบิดละสี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เข้าสู่ห้าทุ่มแล้ว อืมของร่องร่องฝนตกนะคะฝนตก ฝั่งนี้ก็สาดจนว่าเดี๋ยวเอาขากันไว้นะคะ มันตกป๊อกป๊อกป๊อก ลมพัดเย็นช่วยช่วยช่วย <laughs> เอาบรรยากาศฝนมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องฟังเสียงฝนเด้อ เนาะหยอดป๊อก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 มีน้ำไหลลงตรงหูนี่พอดี ปล่อยให้น้ำมันไหลลงตรงรูนี้ เจ้าของก็อยู่ในห้องเลยเด้พี่น้องแต่ว่ายื่นโทรศัพท์ออกมาฟังเสียง ทางหน้าต่างเนาะ แต่ก็นอนไกลจากฝนเติบอยู่ดอก อืม มันจะมีกระจกถ้าเราปิดกระจกมันก็ไม่สามารถ เอ่อกระเด็นเข้ามาหาเราได้ดอกนะคะแต่ว่าเราก็ใส่ผ้าม่านอยู่เนาะ โอ้ตกใส่สังกะสีปกปกปกคุณพี่น้องเลย ให้ฟังเสียงก็พอว่ามันตกแรงปานใดเนาะ ฝนตกรอบดึกเนาะ จะห้าทุ่มแล้วพี่น้อง สี่ทุ่มครึ่งมันมักตกรอบดึกๆเนาะแต่ว่ายามเว็นมื้อนี้ร้อนร้อนนะคะ โชคดีเนาะที่เราซักผ้าให้หลานเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ย้านฟ้าเหลี่ยมเนี่ยพี่น้อง <laughs> ฝนเหลี่ยมพับๆอยู่เทิงๆพุ่นเนาะ มันมืดเนาะค่ะบ่กล้าส่องคักปานใดเนาะ ฟ้ามันจะมืดหน่อยเนาะ มันแบบสาดเข้ามาไกลเติบอยู่เดะเนาะเดี๋ยวต้องปิดหน้าต่างเขาแล้วเนาะ หน่อยปกปกปกลงมานี่มันก็กระเด็นมาใส่เราอยู่ เราจะต้องปิดหน้าต่างแล้วนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมโอ้ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง ฟ้าเหลี่ยมภาพภาพภาพเนาะ ฟ้าเขียวอยู่เนาะ แต่ว่าเอาเสียงมาฝาก เอาเสียงมาฝากพี่น้องเสียงฝนนะคะ เทตอนตอนจะห้าทุ่มเนาะของคืนวันเสาร์ เอ่อที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคต่ำๆลงมาพี่น้อง เอ้ยเราเฝ้าท่วมเด้อหลังบ้านข่อยนี่ให้ท่วมไว้เนาะ อย่างมากก็เข้าห้องน้ำแหละ <laughs> ถ้าเข้าห้องน้ำได้นี่มันก็เรื่องง่ายอยู่ดอกพี่น้องมันสูงเติบอยู่เนาะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเนาะนะคะเอาฝนมาฝากพี่น้องสักพักหนึ่งก็มีเสียงกบเสียงอึ่งฮ้องเงาเงาเต็มทะเลเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศฝนตกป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 กเนาะ นี่เจาะน้ำลงตรงนี้เลยเจาะน้ำลงหูนี่เลยนะคะ ตกปกปกลงไปแล้วก็เจาะน้ำลงไปเลย เอาฝนมาฝากพี่น้องรอบดึกเนาะจะห้าทุ่มแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นั่งทายอยู่ในห้องเลยพี่น้องขอบคุณค่ะ มันก็ตกแห้งอยู่เด้อนี่เอาเอากั้นไว้เด้เอากระสอบทรายกั้นฝนไว้เด้พี่น้องนี่ กั้นไว้นะคะกับกะละมังเนาะกระสอบทรายกับกะละมังกั้นฝนไว้ กำลังตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องย่านฟ้าฟ้าเหลี่ยมมหันขอบคุณที่รับชมนะคะ ข้าวหอมนิรมนต์ Channel ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ